ค่ะแล้วก็มาถึง การเย็บประกอบเลยค่ะ ค่ะจากแขนนะคะ จากจุดกลางแขนถึงจุดตะเข็บใต้ท้องแขนก็ให้แบ่ง แขนนะคะออกเป็น3ส่วนนะคะทั้ง2ด้านทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ค่ะเวลาเรากะนะคะให้เรากะประมาณด้วยสายตาค่ะไม่ต้อง ถึงกับใช้สายวัดวัดนะคะเพราะว่าจะทำให้เสียเวลานะคะ ค่ะเมื่อแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เดินเส้นเย็บรูดโดยปรับตะเข็บห่าง แถวที่1ให้เย็บพอดีเส้นนะคะโดยเริ่มจากการแบ่งแขน นะคะในส่วนที่2แล้วก็เย็บไปทีละส่วนนะคะจนกระทั่งไปถึงส่วนแขนส่วนที่2อีกด้านหนึ่งเลยนะคะเมื่อถึงส่วนที่2แล้วก็ไม่ต้องย้ำนะคะ ดึงออกมาเหลือได้ยาวๆนะคะ แถวที่2นะคะให้ เย็บขนานไปกับแถวที่1นะคะ โดยเย็บให้สูงขึ้น ไปขนานประมาณครึ่งเซนนะคะหรือว่าตีนผีเล็กนั่นเองแต่อันนี้เป็นตีนผีจักรธรรมดานะคะ ก็คือห่าง1ตีนผีนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อได้ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้รีดพับปลายแขน โดยรีดพับให้กว้างประมาณ3เซนครึ่งนะคะ3เซนถึง3เซนครึ่งนั่นเองนะคะ รีดตามเส้นกดรอย รีดให้เรียบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ค่ะแล้วก็ทำการวัดตะเข็บนะคะ ตะเข็บกว้างประมาณ3ถึง 3.5 เซนนะคะ การรีดมีประโยชน์ก็คือทำให้เรา พับแขนตามรอยได้ง่ายนะคะแต่ถ้าหากว่าเย็บตะเข็บไปแล้วแล้วไม่มีการ รีด ปลายแขนไว้ก่อนก็จะทำให้ เราพับแขนลำบากนิดนึงนะคะ หรืออาจจะพับแขนได้ไม่เท่ากัน นี่คือประโยชน์ของการ รีดพับแขนไว้ก่อนที่จะไปเข้ากับตัวเสื้อนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็มา ทำการเข้าตะเข็บใต้ท้องแขนโดยกัดเข็มหมุดให้ ตำแหน่งตะเข็บใต้ท้องแขนติดกันนะคะ กลัดที่ปลายแขน แล้วก็กัดที่ ขึ้นมาตรงที่บริเวณหัวแขนนะคะโดยเส้น ให้ตรงกันนะคะตำแหน่งให้ตรงกัน ค่ะแล้วก็กัดตามตะเข็บกดรอยนะคะด้านหน้าและด้านหลัง ให้ตรงกันนะคะหลังจากนั้นก็มาทำการเย็บตะเข็บ ใต้ท้องแขนให้ติดกันด้วย ตะเข็บจักรนะคะ อย่าลืมย้ำ ใกล้กับจุดตัดวงแขนนะคะไม่จำเป็นต้อง ย้ำปลาย ค่ะย้ำที่จุดตัดนะคะ เผื่อเวลาที่เราจะตัด ตะเข็บออก ตะเข็บย้ำจะได้ไม่หลุดค่ะ ค่ะรีดแปะตะเข็บใต้ท้องแขน ทั้งด้านในและด้านนอกให้เรียบนะคะ เวลารีดอย่าให้ ไฟแรงนะคะเพราะอาจจะไหม้ได้ ต้อง ควบคุมอุณหภูมิในการรีดด้วยค่ะ รีดแปะตะเข็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เนาพับปลายแขนให้ได้ขนาดกว้าง3 เซนครึ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการรีด นี่นะคะก็ให้พับ ตามรอยที่เรารีด ก็อาจจะใช้ได้ เข็มนะคะเนาพับปลายแขนให้ได้ขนาดกว้าง การเนาก็มีประโยชน์นะคะจะทำให้เรา สอยปลายแขน ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าไม่เนาก็อาจจะสอยลำบากลำบนนิดนึง ค่ะเรียกว่าเป็นการ พับปลายแขน ตามเส้นที่เราได้รีดพับเอาไว้ เมื่อขั้นตอนที่ผ่านมานะคะ ค่ะ อันนี้ขั้นตอนที่สำคัญนะคะดึงรูด แขนนะคะโดยดึงรูดจากด้านนอกแขนค่อยๆดึงได้ทั้งสองเส้นนะคะ รูดเข้าด้านกลางแขนนะคะ ก็ให้ดึง รูดทั้งด้าน ซ้ายและก็ด้านขวา ให้วงแขนเป็นลักษณะกลมนะคะ ต้องไม่มีจีบรูดนะคะ ค่ะ ตรงบริเวณกึ่งกลางหัวแขนเนี่ยให้ดึงรูดจนเป็นเส้นโค้ง แต่ไม่ให้เกิดจีบย่นค่ะ ให้แค่โค้งแบบนี้นะคะ แบบตั้งๆได้แบบนี้นั่นเอง